จริงเหรอกินเผ็ด ป้องกันโรค พูดถึงพริกทุกคนจะนึกถึงความเผ็ด หลายคนชอบกินอาหารรสเผ็ดแต่หลายคนไม่ชอบ คุณรู้หรือไม่ว่านอกจากความเผ็ดแล้ว พริกมีประโยชน์อย่างไร ความเผ็ดของพริกมาจากสารชื่อแคปไซซิน พริกยังมีสารสำคัญอีกหลายชนิด เช่น วิตามินซี วิตามินเอ ธาตุเหล็ก และแคลเซียม คนที่กินพริกนานๆจะทำให้ติดเผ็ด จากงานวิจัยที่ผ่านมาพบว่า คนไทยกินพริกมากที่สุดเฉลี่ย ห้า กรัมต่อวันหรือประมาณ หนึ่ง ช้อนชา ประโยชน์ของพริกมีหลายอย่างเช่น ช่วยเพิ่มสารแห่งความสุขคือ เอนโดรฟิน บรรเทาอาการเจ็บปวด บรรเทาอาการไข้หวัด ลดน้ำมูก ลดปริมาณคอเลสเตอรอล จากงานวิจัยของญี่ปุ่นพบว่า พริกช่วยเพิ่มอุณหภูมิในร่างกายและช่วยในการเผาผลาญ มีประโยชน์เรื่องการควบคุมน้ำหนัก ขณะเดียวกันยังช่วยละลายเสมหะที่เหนียวข้นให้จางลง ช่วยให้ขับเสมหะออกมาได้ง่าย สำหรับผู้ป่วยหอบหืด พริกจะช่วยทำให้หลอดลมขยายตัวได้ดี ไม่หดเกร็ง ดังนั้นคนที่เป็นโรคภูมิแพ้หรือหอบหืดกินพริกจะดี การกินพริกยังช่วยลดปริมาณสารที่ทำให้แก่คืออินซูลิน มีรายงานว่า สามสิบ นาทีหลังกินพริกอินซูลินจะไม่ขึ้นเลย พออินซูลินไม่ขึ้นก็จะไม่ทำให้รู้สึกอยากหวาน นอกจากนี้วิตามินซีในพริกยังช่วยต้านอนุมูลอิสระ ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง จากผลการวิจัยของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลพบว่า พริกยังช่วยในการสลายลิ่มเลือดด้วย นอกจากการบริโภคแล้วพริกยังถูกนำมาทำเป็นเจลใช้ทารักษาผิวหนังอักเสบ แก้ปวดข้อ ปวดเมื่อยตามตัว เข่าอักเสบ เริม หรืองูสวัด ส่วนที่หลายคนมีความเชื่อว่าการกินพริกมากๆ หรือรับประทานอาหารรสเผ็ดจัด จะทำให้เป็นโรคกระเพาะอาหารนั้น สารในพริกมีฤทธิ์เป็นกรดก็จริงแต่พริกไม่ได้ทำให้เกิดโรคกระเพาะอาหาร ปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคกระเพาะอาหารน่าจะมาจากการกินอาหารมันๆมากกว่า เช่นข้าวขาหมูกว่าจะย่อยต้องใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมง ทำให้เกิดกรดในกระเพาะอาหาร แต่การกินอาหารเผ็ดจัดอาจทำให้เกิดอาการเหมือนคนเป็นโรคกระเพาะอาหาร เพราะสารในพริกซึ่งเป็นกรดจะไปทำให้หลอดอาหารหดเกร็ง ทำให้รู้สึกจุกแน่นลิ้นปี่ กรณีที่กินอาหารเผ็ดมากๆวิธีแก้คือ ต้องกินอาหารที่มันๆ เพราะสารแคปไซซินจะละลายได้ดีในไขมัน แต่ละลายในน้ำได้เพียงเล็กน้อย การดื่มน้ำเย็นจะไม่ช่วยทำให้หายเผ็ด ถ้าจะแก้เผ็ดต้องดื่มนมหรือไอศกรีม ทั้งนี้ถือเป็นภูมิปัญญาของคนไทยที่ใช้ความมันจากกะทิมาดับเผ็ด เห็นได้จากการทำแกงเขียวหวานหรือแกงต่างๆที่ใส่กะทิ ข้อควรระวังคือ ในคนที่เป็นโรคกระเพาะอาหารอยู่แล้วควรหลีกเลี่ยง เพราะอาหารรสเผ็ดจัดจะยิ่งทำให้กรดไปกัดแผลในกระเพาะอาหาร ส่วนเด็กและคนแก่ที่สำลักง่ายก็ควรหลีกเลี่ยงเช่นกัน เพราะถ้าสำลักเข้าหลอดลมกรดอาจจะไปกัดหลอดลม ทำให้เกิดปัญหาหลอดลมหดเกร็งตีบบวม หายใจไม่ออกได้ สรุปว่า การกินอาหารเผ็ดๆมีแต่ข้อดีแทบจะไม่มีข้อเสีย แต่ก็ควรระวังพริกป่นหรือพริกซอง ที่อาจมีสารอะฟลาท็อกซิน เสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งตับ หากต้องการศึกษาข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติม สามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้ หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ เมื่อท่านชมใน YouTube